สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับในคลิปหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สองนะครับเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดนะครับชุดสองตัวหกตัวบนล่างนะครับผม สำหรับในงวดที่แล้วนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่น้องในทางสปปลาวนะครับเพราะว่างวดที่แล้วมาในตัวเน้นนะครับมาในตัวกลับนะครับ สำหรับผล ผลหวยรัฐบาลลาวนะครับในงวดที่แล้วนะครับ อ้าวปากกาหายไปไหนแล้ว สำหรับผลในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆ ผลงวดที่แล้ว ออก เจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งเนาะ เจ็ดหนึ่ง เก้าเก้านะครับเก้าเก้า เก้าเก้า หกนะครับ เจ็ดหนึ่งเนาะเก้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เก้าเก้า เก้าหกนะครับ ก็มาเข้าในเลขชุดหกตัวนะครับในตัวเน้นนะครับในตัวเน้นเป็นเลขกลับนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องทางสปปลาวด้วยนะครับผม นะครับส่วนเด่นสองหลุดไปนะครับมาแค่วิ่งรูดในหนึ่งนะครับ ใน เลขชุดหกตัวนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องทางสปปลาวด้วยนะครับที่เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางเลขชุดสี่ตัวเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับงวดนี้ไม่มาเนาะนะครับเพราะว่าเลขนะครับดู เกือบเกือบตองเก้านะครับเนาะเกือบเก้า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 นะครับ ครับผมสำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับ ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมรับชมแล้วตัวเลขถูกใจนะครับค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับนะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆตัวเด่นนะครับ ผมยังชอบตัวเดิมนะครับพี่ๆผมยังชอบตัวเดิมนะครับ วันนี้ขอใช้ปากกาสีเขียวนะครับสีน้ำเงินหมดนะครับพี่ๆสำหรับตัวเด่นนะครับวันนี้ผมให้ไปที่เด่นเก้านะครับ แล้วก็เด่นสี่นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่ เก้านะครับ ผมยังชอบเก้านะครับถ้าใครไม่ชอบเก้าก็ลองพิจารณาสี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับเด่นสี่นะครับก็จะมีเด่นละสี่คู่นะครับ ก็จะมี สี่ศูนย์นะครับ สี่สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด นะครับผม ส่วนเด่นเก้าวิ่งรูดที่เก้านะครับก็จะมี เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า แล้วก็เก้า เจ็ดนะครับ หวังว่างวดนี้คงจะไม่มาเบิ้ลเก้าเก้าอีกนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยก็จะเป็นผมให้เลข ผมให้เลขเจ็ดนะครับหลักร้อย ก็จะเป็น เจ็ด เก้า ห้า นะครับ แล้วก็ เจ็ด สี่ ศูนย์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสามตัวนะครับผมก็จะให้แค่สองชุดนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับชื่นชอบนะครับค่อยตามนะครับ สำหรับที่จะเน้นให้นะครับที่จะเน้นให้ ที่จะเน้นให้ก็จะมีนะครับ ที่จะเน้นให้ก็จะมี เก้าห้า นะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง แล้วก็ เก้าเจ็ด นะครับ ส่วนสามตัวที่ผมชอบนะครับก็จะเป็น นี่เลยเจ็ดเก้าห้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับทุนน้อยนะครับก็ลองพิจารณาสี่คู่ ที่ผมเน้นให้นะครับ ว่า ชื่นชอบใจตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชื่นชอบใจตรงกันค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเนาะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากถึงพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ